สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวุฒิชาปานศรีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/2วันนี้จะมาอ่านนิทานคุณธรรมเรื่องความซื่อสัตย์ค่ะเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ น้องแพนด้าชนกับคุณป้าทำให้กระเป๋าเงินของคุณป้าตก แต่คุณป้าไม่เห็นน้องแพนด้าจึงทำให้คุณป้า เดินหายไป น้องแพนด้าจึงรีบเก็บกระเป๋าให้ แล้วพอมาถึงบ้านน้องแพนด้าจึงนำกระเป๋าเงินมาให้คุณแม่หลินหุยกับคุณพ่อช่วงช่วงดูและปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ว่าหนูเก็บกระเป๋าเงินได้ หนูจะเอาไปส่งตำรวจนะคะ คุณพ่อชมน้องแพนด้าว่าเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์ ไม่เอาของคนอื่นมาเป็นของตนเอง เด็กอย่างนี้ใครเห็นใครก็รัก พ่อกับแม่ภูมิใจในตัวลูกมาก ที่โต๊ะอาหารเย็นน้องแพนด้า กับคุณพ่อช่วงช่วงและคุณแม่หลินหุย นั่งด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตากินอาหารด้วยกันอย่างอร็ดอร่อย จากนั้นป้าได้ไปที่สถานีตำรวจ ตำรวจจึงได้ ประกาศว่ากระเป๋าเงินของใครตก คุณป้าก็ได้ยินเช่นนั้น คุณป้าจึงเดินไปที่สถานีตำรวจ และคุณป้าก็ได้กระเป๋าเงินคืนมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้มีความซื่อสัตย์ย่อมได้รับผลตอบแทนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐกมลม่วงทอง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/2วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องความซื่อสัตย์ เช้าวันหนึ่งหนูดีได้ไปตลาดเพื่อไปซื้อของให้แม่ ตอนที่เธอเดินไปกำลังจะซื้อปลาทูให้แม่ หนูดีได้เห็นกระเป๋าตังค์ตกอยู่ที่พื้น หนูดีได้เก็บขึ้นมาแล้วก็ตามหาเจ้าของ หนูดีก็ยังตามหาอยู่จนหนูดีเริ่มท้อ แต่หนูดีก็นึกได้ว่า แม่เคยบอกว่าถ้าท้อก็อย่าเพิ่งท้อ ต้องสู้ต่อไป จากนั้นหนูดีก็ตามหาต่อไป จากนั้นหนูดีก็เจอเจ้าของและหนูดี ก็ได้บอกว่านี่ของคุณค่ะ จากนั้นคุณยายคนนั้นบอกว่า ขอบใจมากจ้า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนดีทำดีได้ดี ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายปนวัฒน์ เรืองมั่น วันนี้จะมาอ่านนิทานคุณธรรมเรื่อง แมวกับคนใจคดครับ มีหญิงชรา บ้านใหญ่โต จึงทำให้ดูแลไม่ได้ทั่วถึง มีพวกหนูมากัดกินทำลายข้าวของเสียหาย หญิงชราจึงไปขอร้องแมวมาช่วยจับหนู และสัญญากับแมวว่าจะให้อยู่ด้วยตลอดชีวิต แมวดีใจมาก จึงจับหนู ทุกวัน อยู่มาวันหนึ่ง หญิงชราเอาไม้ตีแมวแรงมาก และไล่แมวออกจากบ้าน แมวเสียใจ หนูได้ทราบข่าว ก็อพยพมาที่บ้านหญิงชราทำลายข้าวของเสียหาย หญิงชราจึงไปขอร้องแมวให้มาจับหนู แมวบอกว่าพอทีนางใจร้าย พอทีนางใจร้ายข้าจะไม่ยอมช่วยเหลือคนที่ไม่มีสัจจะอย่างเจ้าอีกแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่ไม่มีสัจจะ แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ยังไม่อยากเป็นมิตรด้วย ขอบคุณครับ